สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้มาพบกับคุณครูสุฒิมา อิ่มอำไพหรือคุณครูตี้กันนะคะ ในบัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะสำหรับชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายแล้วนะคะก็คือชุดที่ 56 ค่ะ ชุดที่ 56 นะคะ สิ่งแรกที่เด็กๆจะต้องเตรียมก็คือหยิบหนังสือบัญชีคำพื้นฐานขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นเปิดไปในชุดที่ 56 นะคะ แล้วก็ฝึกอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูกันเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันที่คำที่ 1 อยากอ่านว่าอยาก อย่างอ่านว่าอย่าง อร่อยอ่านว่าอร่อย อวัยวะอ่านว่าอวัยวะ อันตรายอ่านว่าอันตราย อัศจรรย์อ่านว่าอัศจรรย์ อาการอ่านว่าอาการ อากาศอ่านว่าอากาศ อาคารอ่านว่าอาคาร อาจอ่านว่าอาจ อาจารย์อ่านว่าอาจารย์ อาชีพอ่านว่าอาชีพ อาศัยอ่านว่าอาศัย อาหารอ่านว่าอาหาร อิฐอ่านว่าอิฐ อิสลามอ่านว่าอิสลาม แอปเปิ้ลอ่านว่าแอปเปิ้ล ไอศครีมอ่านว่าไอศครีม ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับบัญชีคำพื้นฐานในชุดนี้นะคะ ซึ่งเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะคะ หลังจากนี้เด็กๆฝึกอ่านหนังสือบ่อยๆนะคะ แล้วเด็กๆจะเป็นคนที่อ่านคล่องเขียนคล่องนะคะ และก็อ่านเก่งในอนาคตนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ